สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ต่ายมาในนามต่าย Ford Ranger นะครับ ง่ายๆเลยวันนี้จะมารีวิว Ford แนะนำ Ford นะครับ ขาย Ford กันให้พี่ๆได้เห็นให้พี่ๆที่ชอบอยู่แล้วชอบ Ford Ranger อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูตัวแคปเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้สี่คันนี้มีมาหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอธิบายกันเป็นคันๆไปแต่ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เอ็ม ซี เก้าเก้า ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี เราขายรถสวย เราขายรถปีนอกใหม่ เราขายรถปีเนียนอะไรที่มันสวยที่เนียนที่ดีเนี่ย เอ็ม ซี จัดมาให้พี่แล้ว เพราะฉะนั้นฝากด้วยพี่จะติดตามจะชมจะแสดงความคิดเห็น จะสอบถามใต้คลิปนี้พี่ทำได้หมด เดี๋ยวเราลงคลิปพี่ก็จะเห็นมา เดี๋ยวต่ายรีวิวให้นะครับ คันแรก ๆ เลยดีกว่าเป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับ คันนี้ก็เป็น สี่ ประตูตัวสูงนะครับ ย้ำ สี่ ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นี่สวย สบายสบายฟอร์ดรู้อยู่แล้วล่ะ เครื่องเกาะถนนดีเยี่ยม เครื่องอึดเหมือนกัน เครื่องทนเหมือนกันเดี๋ยวนี้ ตัวนี้ได้พร้อมล้อแม็กยางแฮนคุกอ่าโห นี่สวยเลยดอกเดิร์กแฮนคุกนี่สวยเลยดอกสวยมาก กุญแจรีโมทอะไรมาแน่นอนอยู่แล้วล่ะฟอร์ดนี่สวยยอมรับจริง ๆ เลยให้ออปชั่นมาเยอะมาก ไม่ว่าจะควบคุมรีโมทคอนโทรลอะไรต่างๆ ที่พวงมาลัยนี่เยอะจริง ๆ คันนี้มาในเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าพี่ๆตามหาเกียร์ออโต้อยู่ผมแนะนำฟอร์ดคันนี้ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกพี่ปี สิบเจ็ด เอ็ม ซี ขายแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้เลยนี่ อันนี้เกียร์เกียร์ออโต้นะครับ อีกหนึ่งคันที่ต่ายเอามาจอดแล้วพร้อมรีวิวพร้อมขายพร้อมจำหน่ายคันนี้ปี สองพันสิบแปด สีแดง วิ่งมาหมื่นกว่าโล เกียร์ธรรมดานะครับ ย้ำคันนี้ใครชอบเกียร์ธรรมดาต่ายแนะนำให้เลือกคันนี้เลยดีกว่า สีแดงสดใส สีแดงสุดสวยจริง ๆ นะครับ พี่เกียร์ธรรมดาวิ่งหมื่นสามพันโล เนี่ยแหละรถสวยรถดีเครดิตดีไม่ติดอะไรทำงานบริษัท มีเครดิตเก่าค้าขายจะทำอะไรก็แล้วแต่ฟรีดาวน์ได้แน่นอนถ้าเครดิตดีนะครับต่ายย้ำต่ายพร้อมบอกตรงๆเลยว่าถ้าเครดิตดีพี่ฟรีดาวน์แน่นอนคันนี้ สองพันสิบแปด รถเดิมๆเลยดีกว่าเดิมโรงงานเลยใช้คำนี้นะครับ เอ็ม ซี ขายจำหน่ายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็น สี่ ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่น ต้นๆ เนี่ยแหละครับระยะเวลาผ่อนก็ เจ็ด ปี อีกหนึ่งคันสีแดงเหมือนกันสดใสเหมือนกันสวยๆเหมือนกันใช้คำนี้แต่คันนี้มาในตัว cab นะครับ body ของเขาเป็น cab cab เปิดได้นะครับมาในตัวเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี อีกเช่นเดิมเช่นเคยเลยเกียร์ธรรมดาหกเกียร์เพราะฉะนั้นเกียร์ถี่ขึ้นฟังเฟืองถี่ขึ้นไม่มีสะดุดไม่มีกระชากแน่นอนช่วงล่างเรารู้อยู่แล้วว่า Ford นี่ใช้ได้เลยทีเดียวเรื่องประหยัดไม่ต้องไปพูดเยอะพี่ทุกวันนี้รถยนต์มาตรฐานใกล้เคียงกันหมดเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวเรื่องน้ำมงน้ำมันไอ้เปลืองไหมอะไรไหมไม่ใช่ปัญหาทุกวันนี้พี่คันนี้ปี สองพันสิบแปด เอ็ม ซี ขายสบายเลยพี่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตายฝากไว้ด้วยนะพี่ชอบฟอร์ดรักฟอร์ดเรามีหลายสีนะพี่แต่ว่าต่ายเอามาเนี่ยมีแค่สี่คันแต่ในเต็นท์ยังมีอีกสีเทาสีดำสีอะไรยังมีอีกนะพี่ในตัว cab เนี่ยอีกหนึ่งคันนะครับของฟอร์ดประจำวันนี้ต่ายใช้คำว่าวันนี้ต่ายเอาฟอร์ดมาสี่ อัดให้พี่สี่แต่ถ้าต่ายจะรีวิวคันต่อคันเนี่ยเดี๋ยวต่ายจะเปิดให้หมดเลยห้องเครื่องภายในภายนอกแต่วันนี้เราแนะนำกันก่อน พี่ชอบพี่สนใจจริงพี่เข้ามาที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับเปิดทุกวัน แปดโมงเช้า หกโมงเย็น ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง เบอร์ออฟฟิศติดต่อได้เบอร์ต่ายจะติดต่อต่ายก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับผมเนี่ยมาคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับพี่ค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ในตัว cab ซึ่งต่ายบอกแล้วทั้งสี่ประตูทั้ง cab เรามีทั้งออโต้ทั้งเกียร์ธรรมดาให้พี่เลือกตัวนี้เป็นสีเทานะครับรถสวยมากใช้คำนี้เลยดีกว่าแถมเกียร์ออโต้ด้วยขี่สบายรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถปี สิบเจ็ด เนี่ยเกียร์ออโต้มาในตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตัวปกตินะไม่ใช่ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับที่เป็นโครเมียมเพราะฉะนั้นกระจังน่าจะสีเดียวกับตัวรถตัวนี้แต่ได้คุณสมบัติเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด เอ็ม ซี จำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเพียงแค่พี่ไม่ติดอะไรเลยถ้าจะผ่อนแต่ถ้าจะซื้อสดก็ไม่ยากโทรเข้ามากิ้งก้างกันสอบถามกันนะครับพี่ เอ็ม ซี เปิดทุกวันที่สำคัญซื้อรถทั้งทีอ่ะต่ายฝากไว้จริงๆนะพี่ซื้อรถทั้งทีอ่ะมันต้องดีที่สุดเพราะคันหนึ่งใช้เป็นห้าปีสิบปีเราไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยต่ายแนะนำนะครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีครับผมสวัสดีครับ